สวัสดีครับจาก ท.เรซซิ่งช็อป นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวการ ถอดขาเบรกนะครับ ของเจ้า Wave 110นะฮะ ก็ เกือบทุกคันนะครับที่มีปัญหานะครับเนื่องจากว่าตีสลักนะครับ สลักนะฮะของ แกนเบรกนะฮะ ไม่ออกนะครับ สลักแกนเบรกนี้จะติดกับ สลักของขาตั้งคู่นะฮะมันจะยาวมาถึงแกนเบรกนะฮะ ทุบไม่ออกนะฮะ ก็มีวิธีการนะครับ วิธีการของเรานะครับเราต้องเจียฝั่งนี้เลยนะฮะ ฝั่งขาเบรกเลยนะฮะคันเบรกนะฮะเจียออกเลยนะครับนี่นะฮะสลักตัวนี้นะฮะตีไม่ออกนะฮะ เนื่องจากว่าอายุการใช้งานของรถนะครับใช้ไปนานๆนะฮะ ตัวสลักนะครับกับตัวขาตั้งนะครับมันเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะ นี่นะครับผมก็เจียแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ งัดออกมานะฮะ มันจะไม่ค่อยมีการเสียหายเกิดขึ้นนะฮะ งัดออกมาเลยนะฮะก็มีน้องๆนะครับถามมาบ่อยนะฮะว่าวิธีการเอาออกนะครับเอาแบบนี้เลยนะฮะ ย่นเวลาง่ายดีนะครับแล้วก็ไม่เกิดการเสียหายมากนะฮะ นี่นะครับผมก็ เจียแล้วนะฮะ เนี่ยงัดออกมาเลยนะฮะ คันเบรกนะฮะคันเบรกหลังนะฮะ นี่นะครับ ทีนี้เราก็มาเจียตรงนี้นะฮะออกสัก1มิลหรือ2มิลนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปใส่นะครับ กับเจ้าสลักเบรกตัวนี้นะครับเพราะว่าสลักเบรกตัวนี้เมื่อกี้เราเจียนะฮะ มันก็จะยุบลงไปประมาณสักมิลหนึ่งหรือ2มิลนะฮะมันจะสั้นลงนะครับทีนี้เราก็ไปเจีย ไอตัวคันเบรกเมื่อกี้นะครับอย่างที่ผมให้ดูนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ทำสลักนะครับ ด้วยการเชื่อมนะครับสัก4จุดนะครับหรือ3จุดก็แล้วแต่นะครับเพื่อไม่ให้คันเบรกมันหลุดออกมานะครับ โอเคนะครับ